จะเป็นบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำ มีโต๊ะ มีลูกค้านั่งด้วยนะ แต่เราห้ามถ่าย แวบๆ ก็อันนี้หลังจากมีบ่อน้ำนะครับ ก็ต้องมีบ่อกรองเขาเรียกบ่อกรองเนาะ นี่ไปดูบ่อกรองนะครับมีโครงสร้างบ่อกรองกำลังทำนะครับ เข้าใจไหมบ่อกรองคืออะไร นะ ท่อนี้ไม่เกี่ยวนะครับท่อนี้ไม่เกี่ยวนะครับเป็นท่อน้ำทิ้ง โอเคเรามาดูระบบการกรองกันก่อนนะครับ บ่อหนึ่ง บ่อสองบ่อสามบ่อสี่ สังเกตท่อนะครับ บ่อสี่จะมีท่อมา บ่อสองจะมีท่อมา บ่อสามมีท่อมาแล้วก็มาเข้าบ่อสี่โอเคไหม แล้วตรงนี้ ก็จะเป็นบ่อที่ บ่อหนึ่งนะจะเป็นน้ำ ที่จะเอาทิ้ง เดี๋ยวเราจะเจาะตรงนี้นะอันนี้ไม่ได้เจาะเดี๋ยวทำเสร็จจะเจาะอยู่เจาะตรงนี้เข้ามาตรงนี้ เพื่อให้น้ำ ไหลข้างล่าง โอเคนะอันนี้เอาเบื้องต้นก่อนเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่ง จะต้องวางโครงสร้างประมาณนี้นะครับ ไอ้ตรงนั้นเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวบอกให้โอเคนะสงสัยไปก่อนเด้อถ้าใครอยากทำหรือไปดูในเน็ตก่อนก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยววันหน้าจะมาพรุ่งนี้มะรืนเนี่ยน่าจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาบอกต่อโอเคนะ